ดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมให้ชมเหรียญที่มีความงดงามคมชัดเข้มขลังและก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ และเป็นที่นิยมมากๆนะครับ อีกองค์หนึ่งอีกในหนึ่งรายการของช่องของเรานะครับ นั่นคือเหรียญพระครูบุญสารสุมณฑ์นะครับ เหรียญนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ที่ไม่ค่อยพบเจอกันเท่าไหร่นักนะครับ ถือว่าหายากได้ได้รับความนิยมมากๆนะครับ ด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อพระครูบุญสารสุมณฑ์นะครับถือไม้เท้านะครับ ยืนเต็มองค์นะครับ ตรงด้านข้างมียันปรากฏอยู่สองด้านของท่านนะครับ ตามแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้นะครับ และด้านบนก็มีลายไทยลายกนกอยู่ตรงใกล้ๆกับห่วงเหรียญนะครับพลิกไปให้ชมด้านหลังเหรียญนะครับ ประทับองค์พระพุทธรูปด้านบนและจารึกข้อความพระศรีสักยมุนีนะครับ ที่ระลึกผูกพัทธสีมาวัดสว่างแวงฮีอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ซึ่งองค์พระศรีสักยมุนีนี้นะครับ เป็นองค์พระประจำวัดสว่างแวงฮีนะครับอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับ และด้านหน้าก็เป็นรูปองค์หลวงพ่อพระครูบุญสารสุมนซึ่งเป็นเหรียญของท่านนะครับ งดงามคมชัดเข้มขลังได้รับความนิยมมากๆ และก็หายากนะครับ เหรียญทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้หาค่อนข้างยากนะครับ ผมเองก็มีอยู่หนึ่งเหรียญเท่านั้น ถ้าหาก เอฟ ซี ท่านใดสนใจจะเช่าบูชาจริงๆเหรียญนี้นะครับ ก็ให้รีบติดต่อมานะครับ ขอบคุณครับ